สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Max Inverter นะครับ วันนี้จะมา test บอร์ดให้ดูนะครับ เป็นตัวนี้บอร์ดตัวนี้จะรองรับหมดนะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด นะครับ ก็คือบอร์ดตัวนี้รองรับหมดนะครับ แต่ลูกค้าต้องไปตั้งต่ำตัดเองนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมทดลองครับ ผมจะใส่แค่ MOSFET แค่สี่ตัวนะครับ ที่ปากคีบ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโหลดเกินนะครับ ตัวนี้จะเป็นต่ำตัดนะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์สองร้อยยี่สิบนะครับ ของผมจะมีแค่นี้นะครับ ก็คือนี่โหลดเกินนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วใช้แล้วมันตัดนะครับ โหลดมันเกินเนี้ย ก็ของผมจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนต่ำตัดเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าได้ไป ถ้าเกิดมี switching แบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้ switching แบบนี้ตั้งนะครับ หรือ switching อะไรก็ได้ครับ ที่มันปรับโวลต์ปรับที่มันปรับโวลต์ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟ feedback นะครับ ก็คือไฟป้อนกลับมาหาบอร์ดนะครับ วันที่จะทดลองวันนี้จะเป็นหม้อเทอร์ลอยนะครับ ส่วน scope นี่รูปคลื่นนี่จะใช้หม้อแปลงลูกเล็กนะครับ รับไฟมานะครับ แล้วก็มาจับนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับ นี่ครับสวิตช์ลูกนี้ก็พันไว้ test บอร์ดเฉยๆนะครับ สังเกตที่เดี๋ยวลองมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ลูกคลื่นก็จะสวยปกตินะครับ ส่วนโวลต์สองร้อยยี่สิบ นะครับนี่ ตั้งไว้ที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ผมตั้งไว้อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ให้มันตัดนะครับตัดแล้วนะครับ แต่ตัวเนี่ยครับ ก็จะให้ไว้สูงๆหน่อยครับ เผื่อลูกค้าจะไปเล่นลิเธียมอะไร มันจะได้แบบ ไม่กระพริบอะครับ แบบถ้าเกิด ระหว่างห่างช่วงแบบต่ำตัดกับสูงตัดไอ้ต่ำตัดแล้วก็มาต่ออะครับ มันใกล้กันเกินไปอะบางครั้งแบตเรามันหมด แล้วพอเราอะ พอนั้นปุ๊บแบตมันฟื้นมันก็จะมาติดแล้วก็ดับ พอโหลดดึงโหลดก็ดับติดดับติดดับมันมันจะกลายเป็นไฟกระพริบ ก็เลยจะตั้งให้มันห่างๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ห่างมากครับ อันนี้เดี๋ยวตั้งอันนี้เดี๋ยวทำให้นะครับ ก็คืออยู่ประมาณยี่สิบสี่ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบหกเนี่ยครับยี่สิบหกจุดสี่จุดห้าอะไรเงี้ย ส่วนกระแส standby อันนี้ก็อยู่ประมาณ สี่จุดห้า ตีว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ มันอยู่ ตอนนี้แกนผมพันน้อยเลยนะครับ โช้คมัน สนใจยังไงก็สอบถามได้นะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย สี่สิบแปด อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อได้เลยนะครับ ก็ บอร์ดอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาสัก สามถึงสี่ วันครับ พอดีผมจะเป็นงานขึ้นใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ได้ทำสำรองไว้ สนใจยังไงก็สอบถามได้นะครับ